ร้อนเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว
ร้อน ร้อน
แต่ทำไมทำไม
พี่ไบ
ไม่โกงอ่ะ
ผมร้องได้
ไม่เป็นไหมคน
ช่วยลองซอยซอย
ติดตรึง
รักละ
ติดตรึง
รักละ
รักละมุนหรือไม่ติดจำไว้ในความ
โอ้ย
ทุกการกระทำจดจำไว้
เอ้ยเอ้ย
คิดทุกการกระทำ
ไม่ใช่เหรอมึงเจ๋งไม่ใช่เหรอเพราะเสียงมึงดังพวกมึงไม่เสือกเวอร์ปังปัง
วันนี้มันช่างแบบรู้สึกฮึกเหิมแล้ววันนี้นะคะตู้ซ่อนหมีเราอยู่กับกลุ่มนักแสดงของ โฟร์ คิง สองค่ะ
เย้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเบนครับครับผมเล่นเป็นเคในในเรื่อง
เคในเรื่อง
สวัสดีครับผมจีครับรับบทเป็นรกบูรณพลครับ
ทำไมเสียงเข้มจังวะทำไมเสียงเข้มจังวะ
เพราะว่าเราจูนจูน character แต่ในเรื่องไม่ได้ใช้เสียงนี้
แต่ character ในเรื่องอ่ะเล่าให้ฟังได้ไหมว่าเราเล่นเป็นใครอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือในเรื่องเนี่ยรกบูรณพลเนี่ยเป็นตัวแทนของเด็กอาชีวะที่อยู่ในชนชั้นกลางซึ่งซึ่งก็จะ represent ช่องว่างของปัญหาในชีวิตที่เกิดจากเด็กที่เรียนอาชีวะแต่ว่าพอมีเงินหน่อยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ก้าวขึ้นมาเป็นประธานของของสายแล้วก็เป็นคนที่ใจร้อนแต่ว่าก็จะเป็นคนที่รักเพื่อนมากๆครับแล้วก็จะมีเรื่องราวมีปมอีกหลายอย่างที่อยากให้ติดตามเพราะว่ามันมันทำให้รู้ว่าอะไรที่ทำให้เด็กช่างมีวิธีคิดแบบนี้แล้วก็ตัดสินใจทำแบบนี้เลยครับก็ลกบูก็จะเป็นตัวแทนของเด็กอาชีวะที่ที่มีฐานะหน่อยอะไร
แต่ว่าเขาเหมาะจะเป็นประธานสายนะ
รวยเว้ย
เลือดร้อน
เขารวยอ่ะ
ชื่ออะไรนะครับโบรก
รกฮะ
รก
โกรกโกรก
โกรก
โ
โกรก
ใช่
โอเค
อ่ะเคเค
ได้เป็นเคบูฮะเคบูจริงๆแล้วก็จริงๆในเรื่องจริงๆเขามีสอง layer เขาก็จะมี layer ที่ว่าเขาอยู่ในเกมเด็กช่างอะไรเงี้ยจริงๆลึกๆแล้วเขาเองก็อยากที่จะหลุดพ้นจากตรงนี้ไปอยากจะอยากจะมีอนาคตที่สดใสอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่ได้อยากจะมีเรื่องแล้วไอการที่เคเขาอยากที่จะเปลี่ยนตัวเองเนี่ยก็จะกลายเป็นสาย support ที่ลกเขาอะไรเงี้ย
อันนี้อยู่ฝั่งเดียวกัน
ฝั่งเดียวกัน
ทีมเดียวคู่กัน
เออ
สายเขาเลยอะไรเงี้ยสาย support
แต่เขาเป็นตัวนี่นะเขาเป็นเรียกว่าอะไรเป็นตัวเรียกตีน
ใช่
ตัว
ยังไงเปิดเงี้ย
อ่าซึ่งไม่รู้ว่าในหนังจะเป็นยังไงนะคะก็ไปติดตามกันอ่ะเข้าโรงเมื่อไหร่อะไรยังไงบ้างซึ่งจริงๆตอนนี้เข้าแล้ว
เข้าแล้ว
ฉายแล้วเรียบร้อย
ครับผมทุกโรงภาพยนตร์ครับผมเจอกันสามสิบพฤศจิกายนนี้ซึ่งเข้าแล้วแหละ
ได้ไปดู
ได้กระแสมาดีแน่นอนได้
ให้
กระแสมาดีแน่นอนนะคะเราก็ไปไปตามไปตามดูตัวละครแต่ละตัวได้ วันนี้แน่นอนว่ามาตู้ซ่อนหมีต้องทำ challenge จะเข้าทางสองคนแล้วก็ทีมตู้ซ่อนหมีมากๆเราดูดูเป็นคนชื่นชอบเรื่องเสียงเพลง
ดีเจเก่าด้วย
เอ้ย
เดี๋ยวจะดีเจ
เรียกผมว่าดีเจจีมีขั้วโลก
ฟังอยู่นะ
มีอะไรดีเจโลก
หมีขวดจีหมีขั้วโลก
นี่นี่ก็ไม่น้อยอดีต Academy Fantasia
เฮ้ยเจอกันด้วย ผมบอกนะครับ อันนี้เพื่อนผมนะครับ
เป็นหลายคนอาจจะแบบรู้จักในนามแบบนักแสดงตอนนี้ แต่จริงๆแล้วคือเขามีแบบเบื้องลึกเบื้องหลัง
อืม
ในผู้เข้าแข่งขัน เอ เอฟ เจ็ด
โอ้โห ปีเดียว
เป็นปีเดียวกับ
พี่แม็กเหรอ
แต่จะบอกว่าไอ้พวกคลิปย้อนหลังอะไรเงี้ยไปไปดูแม็กกี้โอเคเขาเขาเสียงดีแต่ขอร้องอย่าไปดูผมเลย
ไม่แม็กกี้ส่งรูปมาให้ดูเป็นตอนที่เป็นได้รับเชิญไปเป็น
เกรซ
เป็น guest ของคอนเสิร์ตเราอะ
เกรซ
เกรซ
จำได้ปะจำได้ปะ
จำได้จำได้เหมือนตอนออกจากบ้านเขาเหมือนแฟนคลับเขาจะจัดเป็นแบบเป็นเป็นคอนเสิร์ตส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยชวนแม็กกี้เขาขึ้นไปร้อง
เออไป
มีพี่เสกปะ
ไม่ได้
กูจำได้มึงรอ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 อย่างผมแล้วใครจะทนไว้เล่า
รอรอรออย่างนี้มีสาวทุกปีไหมครับ
มึงเห็นอะไรในตัวกู
กูเห็นความสวยงามในตัว
เธอเพชรงามน้ำหนึ่ง
ซึ่ง challenge วันนี้คือท้าร้องท่อนฮุกนะคะ
เย้
เดี๋ยวได้ดูกันว่าแบบ skill ของแต่ละคนเป็นยังไงแล้วเพลงแน่นอนว่าวันนี้ต้องเป็น playlist ชายแท้แน่นอน
โอ้โห
โอเคสำหรับกติกาท้าร้องท่อนฮุกง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมีแต่ละข้อเนาะแต่ละข้อก็จะเป็นเพลง ซึ่งพี่จะเปิดให้ฟังแน่นอนว่าท่อนที่เปิดให้มันจะไม่ใช่ท่อนฮุกพอเราฟังเรารู้ว่าเพลงนี้คือเพลงอะไร
อ๋อรู้แล้วครับผมอ๋อรู้แล้วครับผมอ๋อรู้แล้วครับผม
อย่าแย่งกันค่ะอย่าแย่งกัน
ได้นะ ได้นะ
ไม่ได้ให้ตอบชื่อเพลง แต่ให้ออกมาร้องท่อนฮุกของเพลงนั้นให้ถูกต้อง จะมีไมค์ตั้งไว้ให้ใครที่รู้แล้วอยากจะออกมาร้องก็คือออกมาหน้าไมค์แล้วเอามือจับไมค์ไว้เพื่อเป็นสัญญาณว่าฉันจะร้องแล้ว
โอเค
แล้วเมื่อไหร่ที่เราเริ่มร้องพี่จะ pause เพลงทันที
ครับผม
ถ้าเกิดร้องผิดสิทธิ์ก็จะเป็นของเพื่อนคนอื่นๆได้เวียนมา
โอเค
นะคะโอเคเข้าใจกติกานะ
เข้าใจ
คนแพ้โดนทำโทษ
ไม่มีไม่มีไม่มีอยากปะล่ะ
โดนลุมตีเหมือนในเรื่อง
เข้าใจกติกานะ
เข้าใจ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มข้อแรกค่ะ
ไม่ใช่เหรอมึงเก่งไม่ใช่เหรอเพราะเสียงปืนดังพวกมึงไม่เสือกเวอร์ปังปังปัง
กะละมังสักผักฟังเด้อหลาผ่าแซกะละมัง
เพียงกระซิบไงใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวดิไม่ได้ดิ
ไม่
ผมเจ้าก่อน ผมเจ้าก่อน
เฮ้ย
ไม่ว่าจะสู้
โอ้โห
เอาเหรอ อ่ะอ่ะ
เฮ้ยผมผมผม
จะหนาวเหน็บหนาว
เชี่ย
อะไรนะเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไป ร้อนเหน็บ
เฮ้ยเดี๋ยว
ร้อนเป็นร้อน
หนาวเพียงไหนจะฝ่าไป ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟจะฝ่าไป
เอาไปเลยเอาไปเลย
ตอนนี้ผมรู้สึกแย่มาก คือไม่ได้รู้สึกแย่ที่ไม่ได้คะแนนนะแต่รู้สึกแย่ที่อาจจะทำให้พี่ๆ Silly Fools ผิดหวังในตัวเรา
วัดใจ Silly Fools นะคะแล้วข้อนี้คิมได้คะแนนไปก่อนค่ะ
แต่ทำไมทำไมต้องจำแต่ทำไมทำไม ต้องจำเมื่อเธอไม่คิดจริงใจ ไม่คิด
ที่ฉันจะ
ผมหาฮุกอยู่ผมหาท่อนฮุกอยู่
คืออะไรอ่ะไม่ลองได้แค่ท่อนเมื่อกี้เลยแต่
รู้ทั้งรู้ รู้ทั้งรู้โอ้ยมันไม่เป็นมา
อ๋อรู้รู้ทั้งรู้ว่ารักเธอคงไม่ไม่ย้อนมา
ผมไม่รู้เองครับ แต่ทำไมทำไม
พี่ไบ
ไม่พอมา
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แล้วใหม่มา
แต่ทำไมทำไมต้องจำเมื่อเธอไม่คิดจริงใจทำไมทำไมความรักที่เธอนั้นลืมต้องเก็บมาคิดฟูมฟายอะไรอะไรยังย้อนเข้ามาทุกช่วงเวลายังไม่เคยจางหายทุกช่วงเวลายังบางทีฉันมีเธอไม่ว่าเวลาจะนานเท่าไรฉันลืมไม่ได้จริงๆ
ก็ปิดหูว่าท่อนฮุกมันอะไรวะ
วงโดนจับขาหลอกมาก
สมัยวงมปลายผมเล่นเพลงนี้
อ่า
นั่นไงเขาเป๊ะอยู่นะ
แต่ทำไมทำไมต้องจำเมื่อเธอไม่คิดจริงใจ
มาถามทุกคนเลยว่าเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นไปคิดอะไรกันอยู่
จริงๆมันแวบแวบหรือแวบ
แวบถูกได้เหมือนกัน
ถูกได้เหมือนกันใช่ไหมคิดแล้วว่าแบบเฮ้ยเมื่อกี้ท่อนฮุกแน่ๆเลย
แต่ไม่เขาไม่น่าจะเปิดมา
ใช่เขาไม่น่าจะเปิดมา
ไม่คือพอมันเปิดท่อนฮุกมาทำให้เราแบบไปหาสิ่งอื่น
ใช่
แล้ว
ใช่
อ่ะแล้วข้อนี้นะคะจำทำไม Tattoo Colour จีได้คะแนนไปค่ะ
เย้
ใช่ เลย โดนใจฉันเลย
โอ้โห
จับแล้วร้องเลย
เก่งเกินแล้ว
จับแล้วร้องเลย
เก่งเกินแล้ว
ไปคิดว่า
ไม่ถึงว่าเธอ
ไปดิเธอสวยขนาดนั้น
เธอสวยเหรอ
อะไรนี่อะไรนะ
เธอสวยขนาด
ไม่ใช่ค่ะไปค่ะ
ต้องสวยขนาดนั้นต้องหวานขนาด
อุ้ยมันน่าจะ
นิดเดียวเองอ่ะโอ้โห
อะไรนะอะไรนะ
รูปร่าง
ไปไปไป
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผม
ร้องค่ะ
อย่าสวยไปกว่า
ไม่ใช่คุณไปเลยเชิญเชิญครับคุณ
ต้องสวยขนาดนั้นต้องหวานขนาดนี้ทุกอย่างกำลังดีคนนี้ใช่เลยอย่าสวยไปกว่านั้นอย่าหวานไปกว่านี้ทุกอย่างกำลังดี
ไปค่ะ
ใช่ใช่เหรอ
ผมร้องได้
ให้คุณให้คุณ
ช่วยลงซอยซอย
ถูก
ตรงนะตรงตัวชิงช่วยสวยมวยตัวมวย
ไปมาก
ต้องสวยขนาดนั้นต้องหวานขนาดนี้ทุกอย่างกำลังดีคนนี้ใช่เลยอย่าสวยไปกว่านั้นอย่าหวานไปกว่านี้สรุปว่าพอดีตรงใจใช่เลย
สรุปว่าพอดีกับใจใช่ไหม
อะไรนะ
เอาแล้วเอาแล้ว
ใช่เลย
เอาไงตรงใจฉันเลย
ใจใช่เลย
กับใจฉันเลย
กับใจฉันเลย
ร้องใหม่
ต้องสวยขนาดนั้นต้องหวานขนาดนี้ทุกอย่างกำลังดีคนนี้ใช่เลยสวยไปกว่า
อย่าอย่าสวยไปกว่านั้นอย่าสวยไปกว่านั้น
อย่าหวานไปกว่านี้ทุกอย่าง
สรุปว่าพอดี
เอาแล้วช่วยไม่ได้แล้ว
สรุปว่าพอดี
กับใจ
กับใจฉันเลย
ใช่เลย
ได้
ต้องสวยขนาดนั้นต้องหวานขนาดนี้
จำได้ได้คะแนนเหรอ
เราสองคน
You can do it bro
อย่าหวานไปกว่านี้ทุกอย่างยัง
สรุปว่าพอดี
มาแล้วเพลงนี้คือเพลงใช่เลยของไทยธนาวุฒิและเป็นได้คะแนนข้อนี้ไปค่ะ
เย้
เฮ้ยเฮ้ยใช่
ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่รู้รักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จักไม่รู้จักรักเราจะไม่ได้น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอได้ใกล้มันก็ใช่ที่สุดแล้วแล้ว
มาอะไร
ยินดี
ที่ไม่รู้จักไม่รู้จัก
ต้องให้เขานะเขาออกเร็วมากเลยนะ
ใช่เขามาเลย
เฮ้ยอยากร้องเสียงหลบมากแต่เมื่อกี้คือไปไม่ได้แล้ว
อ่ะเพลงนี้คือยินดีที่ไม่รู้จักแล้วบอสเซ่คะแนนไปค่ะ
ไม่ต้องเกรงใจ ไม่ต้องเกรงใจ
ไปเลยเหรอ ฉันเป็นเพียงชายคนหนึ่งที่อยากดูแล ห่วงใยเธอเท่านั้นขอแค่เพียงยังมีใครที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด ขอแค่เศษส่วนหนึ่งจากใจของเธอ หากพอจะมีให้ฉันขอแค่เพียงยังมีใครที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด
เหนื่อยด้วยเหนื่อยด้วย
เป็นเพียงชายคนหนึ่งที่อยากดูแล
ใช่ปีเตอร์เลซี่ชื่อปีเตอร์เลซี่ นะคะ
มั่นใจ
ดีใจ
อันนี้เขาลองถูกทุกครั้ง
ทำไมทำไมถึงคาดหวังว่าเพลงนี้เขาต้องได้
ให้เขาเล่าดีกว่า
คือจะบอกว่าไปออดิชั่นรายการเนี้ยก็ร้องเพลงนี้ประกวดค่ะแล้วก็ได้คะแนนโหวตให้เข้ารอบมา
ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าเพลงนี้มาน่าจะแบบน่าจะพอได้อยู่
ของเขา
เวอร์เวอร์
ซึ่งเพลงนี้คือไทยคนหนึ่งของปีเตอร์คอปเดเรนโดคนนี้แม็กกี้ได้คะแนนไปค่ะ
อุ้ย ทำได้
เฮ้ยอ๋อเฮ้ยอ๋อ อะไรเดินเข้าป่าเลย
ถ้าเธอเหนื่อย ถ้าเธอเหนื่อย ถ้าเธอเหนื่อยล้าก็เดินเข้า
อะไรนะ
ไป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 
แรงอ่ะ
ถ้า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 เธอเหนื่อย
ไปถ้าเธอเหนื่อยล้าไปค่ะ
อ้าวไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ท่า
ถ้าเราเหนื่อยล้า เดินเข้าป่า อย่างน้อยก็ไม่ต้องพบเจอคนใจร้ายอย่างเธอทำให้ฉันอยู่คนเดียว
ไป
ที่ไม่มี
ไป
ที่ไม่มี
ถ้าเราเหนื่อยล้าจงเดินเข้าป่า อย่างน้อยก็ไม่ต้องพบเจอคนใจร้ายอย่างเธอคนที่ไม่มีน้ำใจ ไม่มีเยื่อใยให้คนเคยรักกันไม่มีเยื่อใยให้คนเคยรักกันใจร้ายอย่างเธอต้องทิ้งให้อยู่คนเดียว เพื่อเธอเหงาขึ้นมาจะได้กลับมารักกัน
ถูกต้อง
ไปเลย
เราเหนื่อยล้าจงเดินเข้าป่า
แต่ทีมก็รู้
รู้เขารู้แหละ
คือผมชอบเพลงแม็กเจนมากเพราะว่ามันเราเราชอบ
เฮ้ยไม่ได้ฝั่งกันหนก
เฮ้ย
ไอ้พวกพี่ฝั่งกูเขา
คนละฝั่งเหรอคนละฝั่ง
ซึ่งถ้าชอบก็สามารถไปติดตามได้
ใช่ครับ
เล่นของสองเหมือนกัน
เออ
แต่เขาอยู่คนละฝั่งกับเราใช่ป่ะ
ใช่แล้ววันนี้ก็เปิดเพลงฝั่งกันหนกแล้วสองเพลงแล้วเนี่ย
อ่ะแล้วโอเคเพลงนี้คือเพลงของ Max Gen มานะและฮิมได้คะแนนไปค่ะ
เย้ ยินดียินดียินดี
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้อง
ผมเปิดให้ผมเปิดให้ ก็อยากเป็นคนที่ถูกรัก
ไปค่ะได้เกิดมาเจอ ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน
ในความฝัน
ในความฝัน
ก็ไม่สนใจ จะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกูปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆรักเธอจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน
ชอบมาก ใส่แทน
ไม่แต่พี่ยิมเดินออกร้องเพลงอะไรเมื่อกี้
เขา support คุณมากนะเขาเล่นสาว
เล่นสาวให้ลองดีสักวัน
ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที
ซึ่งก็ต้องบอกว่าเพลงเนี้ยถ้าเกิดเจอ hook แล้วอะคิดว่าทุกคนร้องถูกหมดเพราะว่าคำมันไม่ได้ยากมาก แล้วก็นี่ก็คือเราก็คือแทรกมาก่อนแล้วเพลงนี้คือเล่นของสูงของพี่แกมาได้คะแนนไปค่ะ
ขอบคุณครับ
ว่าแล้วก็เลยบอกแล้วแม็กเอส
เฮ้ยเอ้ยไม่มาวะมาหน่อยเฮ้ยเอ้ยไม่มาวะมาหน่อย
ก็เพียงกระซิบบอกบอก
ใช่
อ๋อ มา มา
ไปดิไป
ไป
หวานละมุนละไม ผิด
ตา
ผิด
ปาร์ตี้
ผิด
ตา
ผิด
ปาร์ตี้
หวานละมุนละไมอยู่ในทุกตอนหวานละมุนละไม
ไปไปไป
ไม่ใช่ไม่ใช่หวาน
รักละมุนละไมติดตึงไว้ในความทรงจำทุกทุกการกระทำจดจำไว้เออเออทำไม่ได้แล้วคิดและคิดละทมอะไรสักอย่าง
ไอเออเออ
ผมลงตรงในเสียใช่ไหม
ผมได้หลังจาก
ว่าเนี่ยมันยาก
มึงไปแล้ว
อะไรวะรักละมุนละไมจดจำไว้ในความทรงจำ
ติดตรึง
รักละ
ติดตรึง
รักละ
มึงไป
รักละมุนละไมติดจำไว้ในความ
โอ้ย
ทุกการกระทำจดจำไว้
เอ้ยเอ้ย
แต่คำแรกผิด
คิดทุกคำ รักละมุนละไมติดตึงไว้ในความทรงจำทุกทุกการกระทำจดจำไว้ พีทรักพีทรักเนี่ยนะพีทรักรอยระบมคืนและคมระทมสวงในจดจำไว้จนชีพวายเย้ เฮ้ ฮ่า
อ้าวจบแล้วเหรอ
คิดว่าพอในในในเวลาเราไปร้านเหล้าในผับอะไรก็คือรอประโยคเดียวกันใช่ไหม
ใช่ครับเรารอแค่นั้นเรา
เพลงจำได้แค่ท่อนนั้น
เออเพียงกระซิบของแบ็คแฮนด์แล้วข้อนี้มอสเซ่คะแนนไปค่ะ
โอ้โหนี่เงียบแนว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 
โปรดส่งใครมารักฉันทีอยู่อย่างนี้มันเหงา เกินไปอยากจะรู้รักแท้มันเป็นเช่นไรมีจริงใช่ไหม โปรดส่งใครมาเป็นคู่กัน
ช่วยมาทำ
เออ ว่า
ช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร
กับ
กับเขาสักครั้ง
ถูกต้อง
Good job bro
ขอบคุณครับ
Good job
ส่งใครมารักฉันที
เฮ้ยเอาว่ะไม่ธรรมดาซึ่งเพลงนี้มันไม่ยากทุกคน
แต่ร้องโคตรยาก
ร้องยากจริงแล้วก็เนื้อเนี่ยพวกพวกคำเชื่อมนิดหน่อยๆนี่แหละที่เราจะไปสับสนกันซึ่งเพลงนี้คือโปรดส่งใครมารักฉันทีของ Instinct นะคะและจีได้คะแนนข้อนี้ไป
เย้
ไม่ใช่เหรอมึงเจ๋งไม่ใช่เหรอเพราะเสียงปืนดังพวกมึงไม่เสือกเวอร์ปังปังปัง
กะละมังสักผ้าฟังเด้อล่ะผ่าแซกะละมัง
วันนี้เบนลองจนแบบเจ็บคอเลยใช่ป่ะ
ใช่เขาลองภาษาจริง
เออ
คอหมด
ขึ้นสูงขึ้นสูง
อ่ะถามความรู้สึกจีกับเบนหน่อยเป็นยังไงบ้างที่ทำ challenge นี้กับตู้ซ่อนหมีค่ะ
ผมรู้สึกว่าผมยังอยากเล่นต่อ
เฮ้ย
เครื่องผมติดแล้ว
เอ้ยเครื่องติดแล้วอีกสักยี่สิบเพลงก็ได้
ได้
แต่ละเพลงคือมันเป็นเพลงที่เรารู้จักกันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าทั้งชีวิตอาจจะร้องผิดมาตลอด อ่ะอยากให้เบนกับจีฝากผลงานอีกทีนึงค่ะว่าให้ไปติดตามยังไงอะไรยังไงได้บ้างหรือว่าช่องทางการติดตามอื่นๆก็ได้ค่ะ
ครับก็ โฟร์ คิง สอง จะมีความแตกต่างจากภาคแรกพอสมควรครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปเรื่องของคอนเซปต์ที่ภาคสองเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องความแค้นแล้วก็โอกาสครับ อย่างภาคแรกเนี่ยมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คนดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้มีแอคชั่นมากกว่านี้ อยากให้มีความน่าตื่นเต้นมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับภาคสองเราก็คิดว่าน่าจะอัดแน่นในทุกๆอย่างที่ทุกคนถามหาอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ดูเรื่องนี้เป็นหนังเรื่องหนึ่งแล้วก็อยากให้ดูหนังเรื่องนี้ในข้อความที่เราอยากสื่อสาร ไม่อยากให้ตัดสินหน้าหนังแค่แค่อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าพวกเราตั้งใจที่จะใส่ message ไปเยอะมากๆ สิ่งที่เราทำไปแล้วแล้วมันกลับมาแก้ไขไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็มันก็ปลายทางมันคือความสูญเสีย แต่ว่ายังไงก็ขอให้ดูแล้วก็สนุกแล้วก็ถูกใจแล้วก็ได้เรียนรู้บางอย่างจากเรื่อง โฟร์ คิง สอง ครับก็ขอบคุณมาก
ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับตู้ซ่อนหมีนะครับผม
ครับก็อย่างที่ถ้าไงก็อย่างที่พี่เป็นบอก ก็ประโยคมันมีแค่นี้
หมดหมดแล้วอ่ะ
หมดแล้ว
ไปติดตามผลงานของสองคนนี้ได้แล้วก็ฝาก โฟร์ คิง สองไว้ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับเย้โอเค
กนก
บู
โอ้
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
โอ้โอ้
คันคันคันเก่า
อ๋ออ๋อ
เงียบยิบเลย
ตลกดีชอบ
ไปใส่ซาวให้
อยู่กลางทะเล มีน้ำกับทราย
เออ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 
ไปทางใด
อ่า
ไม่เคยเห็นอะไรมาสักอย่างแหละติดต่ออย่างนี้มานานบางวันกินน้ำหาปลา
ใช่
น้องแต่นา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 
หนุ่มๆกระชุ่มกระชวยโอ้ยต่อ
นุ่มๆ
เออเออหนุ่มๆกระชุ่มกระชวย
ก็อุตส่าห์ช่วยมาแล้วนะ
ปูเว่ปูเว่ไป ไป
โอเคไปค่ะ
เออ
วางสปาร์ต้าลง ทำไมอยากแดกบาเลตต้ากู ยืนเรียงกันสามตัวแบบเนี้ยกูยิงทิ้งแบบทิกแท็กโททะเทะทึกทักทึกทิกทักเทะฮะตึงทิงทิงทะเทงทะทะเทงตึงจะเทงทะจะเทงทะจะเทงทิงทิงจะจะจะเอะเอะทิกแท็กโททะ